ใผทำงานในครัวสามารถมาแชร์ความรู้กับสมศรีได้นะเจ้า วันนี้หัวหน้าตั้งโจทย์ให้ คือหัวหน้าไม่มาทำงานนะเนาะ แกก็เขียนเมนูไว้ให้ก็คือมีข้าว มีแตง แล้วก็มีสาหร่าย แล้วก็มีน้ำซอสนี่เจ้า แล้วก็มีแครอท แครอทสมศรีก็เอาไปพัดมา เอาไปอย่างนี้เปิ้นฮ้องหยังเอาไปอบมาเจ้า มีข้าว มีมีสาหร่าย มีแครอท มีแตงกวา ก็คือสมศรีคิดว่าสมศรีจะต้องเยียะหยัง <laughs> อีสมศรีก็ยืนคิดอยู่นานว่ากูจะเนี่ยจะแด่ดีจะเนี่ยหยาดดีนี่มันเกยยากสักเตี่ยจะเอี่ยเนาะ เออที่ผ่านมาก็ทำแต่อาหารฮ้อนแล้วก็ทำสลัด อันนี้สมศรีจะเนี่ยจะแด่ให้มันเข้ากัน คิดไปคิดมาเอ้า อันนี้มาอบหอมก่อนเจ้า อันนี้หอมแดงเนอะ หอมหอมแขกอะสมศรีหั่นหั่นแล้วก็เอาไปอบ เห็นไหมสีสันมันสวย สมศรีจะเอาไว้ใส่สลัดมันผูกเจ้า อันนี้ในนี่สมศรีก็จะใส่มะนาว น้ำผึ้ง น้ำมัน แล้วก็ไอ้เนี่ยนี่ เอ่อ น้ำ apple cider ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่ แล้วก็ใส่พริกไทยก็เกลืออันนะเจ้า แล้วสมศรีก็เอาไปอบไฟร้อยหกสิบองศา ประมาณเจ็ดนาที อืม นี่เจ้าสีสันสวยงามเห็นไหม สมศรีเอาไว้ทำผูกนี่เจ้าอันเนี้ย นี่สรุปแล้ว สมศรีก็ทำสลัดสาหร่ายเห็นไหม เอาข้าวเอาข้าวกับสลัดมาผสมกันเจ้า <laughs> ก็พูดจะยังจะได้เนาะ อืม เอาข้าวกับสลัดมาทำเห็นไหม แล้วก็เอาแครอทกับแตงกวา เอาไว้ข้างๆเจ้า อืม ยำสลัดกับสาหร่าย <laughs> แล้วก็โรยด้วยน้ำซอส น้ำซอสนี่ก็น้ำสลัดนั่นแหละเจ้า ซื้อมายี่ห้อนี้อร่อย อืม มันจะมีถั่วดินอยู่ข้างในด้วย เสร็จแล้วก็โรยด้วยถั่วเจ้า ถั่วหยังก็ได้ ถั่ว ถั่ว ถั่วป่นน่ะ อืม สมศรีก็ไปปั่นถั่วป่น <laughs> นี่เจ้า ก็โรยด้วยถั่วถั่วป่นกับ หัวหน้าแก้มหมานะ แกก็จะมีโจทย์ไว้เฮ้อคือทำอันนี้ อันนี้ อันนี้ แกก็เขียนไว้เลย มีแครอท มีแตง มีสาหร่าย มีข้าว สมศรีก็เปิ้นสั่งจะได้ก็ต้องทำจะอันทำทำงานตามคำสั่งเนาะ อันนี้ซุป ซุปหัวเซลารี่อ่ะ แล้วเขาใส่ผงกะหรี่ลงไปมันก็เลยเป็นสีเหลืองเจ้า หัวเซลารี่ก็คือ ซุป หัวกำปืนน่ะ เออ ต้นกำปืนน่ะเจ้า แต่เขาใจหัวมัน เขาเอามาทำซุป ก็จะใส่กับหูนะ อันนี้เขาใส่เขาเนี่ยจะได้แต่ตีหัวหน้าเก่าอ่ะ มันจะมีแฮมสูตรหนึ่งเจ้า สูตร อันนี้สูตรของเขาเนาะ สมศรีก็ไม่ได้หูตอนเขาทำเจ้า แต่ถ้าใครอยากได้สูตรก็ ทักข้อความมานะเจ้า ซุปอันเนี้ย มันจะทำ เอ่อ แครอทหรือว่า มันฝรั่งก็ได้เจ้า อันนี้ป่านะเจ้า ป่ากับมันฝรั่งอบ ป่าอบกับมันฝรั่งอบ แล้วก็ซอสครีม เขาจะทำสองอย่าง สมศรีทำอย่างหนึ่ง อันเนี้ยได้เวลากินแล้วมา มากินด้วยกัน สมศรีก็มันเอามาจิ้มพอนะเจ้า ถามว่าลำวะ ก็ลำอยู่นะ สมศรีก็นั่งจิบจิบไปอันนะเจ้า เพราะว่ามันเหนื่อยเนาะ เห็นเขาพักเขาก็ต้องพัก มันได้เวลาพักแล้วไง เดี๋ยวก็จะเก็บของกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ย สมศรีก็กินทั่วลงทั่วแหละ ถามว่าอร่อยมันอร่อยนะ สลัดสาหร่ายใส่ข้าวเนี่ย สมศรีก็ว่ามันอร่อยอยู่เจ้า หัวหน้าแกมสบายเนาะ แกก็ยังมาแต่มันผูกอะแกถึงจะมา สามวันแล้วหัวหน้า ทุกครั้งแกอยู่แกก็จะบอกให้สมศรีทำเจ้เจ้อันนี้สมศรีก็ต้องมาจัดการเอง แกจะเขียนเมนูไว้เลยเจ้า ห้าวันจันทร์ถึงวันศุกร์ แกจะเขียนเมนูไว้เลย แต่สมศรีก็ไม่เคยอ่านสักเตี่ย เพราะอะไรอย่าง เพราะว่าเวลาหัวหน้าอยู่อะ แกก็จะบอกสมศรีทำอันนี้ทำอันนี้ สมศรีแกก็ไม่บอกสมศรีเนาะว่า ว่าฉันมีเมนูจดไว้หัน แกไม่เคยบอก สมศรีก็เคยไปขอ เราไปขอกำหันตามหันมาเขียนตัวน้อย เมนูบนเนี่ย <laughs> สมศรีก็เลยไม่ได้ไปขอเจ้า เวลาแกอยู่แกก็จะบอกให้สมศรีทำนี่ทำนี่ทำนี่อ่ะ อันนี้สมศรีแกมอยู่สมศรีก็คิดเอาเอง ก็ทำคนเดียวเจ้าคิดเอาเองว่าจะยังจะได้ดี ถามคนข้างๆพ่อง อืม ถามเปลี่ยนพ่อง บ้านที่ทำสลัด เออเธอ ฉันจะยังจะได้ดี มันก็จะบอก เออ ถ้าเป็นฉันจะทำแบบนี้ เขาก็ต้องถามความคิดคนอื่นด้วยบางครั้งนะ บางครั้งก็ถามเจ้าอยากคนเดียวพ่อง <laughs> ถามนักแล้วเขาก็จะรำคาญแถมว่าเนาะ นี่แหละเจ้า นางเคลียร์เข้าไป ก็พูดจะยังไง นางรอเวลากลับบ้าน นางรอเวลาเก็บโต๊ะแล้วก็กลับบ้านเจ้า นี่แหละ คลิปนี้ก็จบแค่นี้เนอะเจ้า ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม กรุณากดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ